เรื่องกว่าจะเห็นความดี โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา ฉันเกลียดแกนักเพราะแกมันลูกเมียเก่าคอยดูฉันจะต้องหาทางกลั่นแกล้งแกทุกวิถีทาง เด่นเป็นเด็กกำพร้ามารดาตั้งแต่เล็กๆพอแม่เด่นตายบิดาของเด่นก็มีภรรยาใหม่จนมีบุตรกับภรรยาใหม่อีกคนหนึ่งเด่นจึงเป็นเด็กที่ไม่มีใครเหลียวแลเพราะพ่อกับแม่เลี้ยงต่างพากันโอ๋ลูกที่เกิดใหม่กันเสียหมดมิหนำซ้ำแม่เลี้ยงของเด่นเป็นคนขี้อิจฉาริษยาอีกด้วยจึงมีใจเกลียดชังเด่นเป็นอันมาก ฉันเกลียดแกที่สุด เพราะนางไม่อยากให้สามีเอาความรักลูกของนางไปเผื่อแผ่กับเด่นลูกเมียเก่าดังนั้นนางจึงพยายามยุยงให้สามีทุบตีดุด่าเด่นบ่อยครั้ง พี่วันนี้เจ้าเด่นมันไปวิ่งเล่นพี่ตีมันเลย แต่บิดาของเด่นเป็นคนใจคอหนักแน่นและยังมีความรักในตัวลูกชายของตนเองอยู่บ้างเขาจึงไม่ได้คอยตามภรรยาใหม่ไปเสียหมดจนในบางครั้งเมื่อแม่เลี้ยงของเด่นพูดยุแย่กับผู้เป็นพ่อจนเกิดความรำคาญจึงพูดดุด่าภรรยาใหม่ว่าแม้ว่าเจ้าเด่นมันจะไม่ใช่เลือดของเจ้าแต่เท่าที่สังเกตดูก็เห็นว่ามันรักใคร่และนับถือเจ้าดีอยู่นอกจากนั้นมันยังช่วยดูแลน้องๆโดยไม่รังเกียจเจ้าจะให้เฆี่ยนตีมันโดยไร้ความผิดนั้นเจ้าไม่คิดเวทนามันบ้างเชียวหรือมันจะหันหน้าไปพึ่งใครเล่าจะพึ่งแม่แม่ก็เกลียดชังจะพึ่งพ่อพ่อก็ดุด่าไม่เอ็นดูมันเลยหากเป็นตัวเจ้าบ้างจะทนได้อย่างมันไหม แม่เลี้ยงได้ยินสามีว่าเอาเช่นนั้นจึงนิ่งเสียแต่ในใจของนางก็ยังคิดอาฆาตริษยาเด่นอยู่ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้แกเด็ดขาด กาลเวลาผ่านพ้นไปจนกระทั่งเด่นเติบโตเป็นหนุ่มมีหน้าตาคมสันและร่างกายก็แข็งแรงบึกบึนสมเป็นชายชาตรีเมื่อถึงฤดูหนาว นางผู้เป็นแม่เลี้ยงได้เย็บเสื้อหนาวให้ลูกของนางทั้งสองด้วยผ้านวมสำลีอย่างดีซึ่งให้ความอบอุ่นและกันความหนาวได้มาก อ้าวนี่จ้าแม่เย็บให้พวกเจ้าสวม อ๋อสวยจังเลย แต่ว่าเสื้อผ้าที่ผู้เป็นแม่เลี้ยงเย็บให้กับเด่นใส่นั้นนางได้เอาเศษฟางใส่เป็นนวมแทนสำลีซึ่งไม่ช่วยให้ความอุ่นได้มากนักถึงอย่างไรเด่นก็เป็นชายหนุ่มซึ่งแข็งแรงและมีความอดทนมากเขาไม่เคยปริปากบ่นเลยแม้แต่น้อยเด่นต้องรับหน้าที่เป็นผู้ลากรถไปส่งบิดาทำกิจธุระในที่ต่างๆเป็นประจำทุกวันครั้นพอถึงฤดูฝนฝนก็ตกหนักอากาศก็หนาวจัดถึงอย่างไรเด่นต้องลากรถลุยสายฝนไปด้วยความหนาวสั่นเป็นประจำ วันหนึ่งเด่นต้องลากรถไปส่งบิดาที่ตลาดแม้ว่าหนทางจากบ้านถึงตลาดจะไม่ไกลนักแต่ว่าวันนั้นฝนตกหนักโปรยปลายไม่ขาดสายมันเป็นวันที่หนาวเย็นมากเด่นสวมเสื้อตัวที่แม่เลี้ยงเย็บให้จึงไม่สามารถช่วยบรรเทาความหนาวเย็นได้เขาจึงลากรถไปด้วยอาการของคนหนาวสั่นจึงทำให้รถแกว่งไปแกว่งมาบิดาของเด่นกลับเข้าใจว่าเขาไม่เต็มใจลากรถ มันเป็นยังไงนะหยุดรถเดี๋ยวนี้ ด้วยความโกรธจัดบิดาของเด่นได้คว้าไม้ที่ข้างทางมาเฆี่ยนตีเด่นไปทีหนึ่งเป็นการสั่งสอน นี่นะ ไม้ซึ่งบิดาใช้ตีได้ไปถูกเสื้อของเด่นขาดออกทำให้เศษฟางที่ทำเป็นนวมยัดไว้ล่วงหล่นออกมา เอ๊ะทำไมเสื้อเจ้าเป็นฟาง บิดาของเด่นไม่ได้มองเสื้อของลูกชายเป็นฟางไม่ใช่สำลีก็เดาความจริงได้ตลอด เมียของเรามีใจริษยาลำเอียงกับลูกของเรา ครั้นพอกลับถึงบ้านบิดาของเด่นจึงได้เอาเสื้อกันหนาวสองตัวของลูกของภรรยาใหม่นั้นมาฉีกดูเห็นมีสำลีอย่างดีทำเป็นนวมอยู่ก็โกรธมาก ใช้ไม่ได้ จึงเรียกภรรยามาดู เลวมากฉันนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะมีใจอิจฉาริษยากับเจ้าเด่นมันจนเกิดความลำเอียงเช่นนี้เจ้าเป็นผู้หญิงใจเหี้ยมอิจฉาริษยาลูกเลี้ยงของตัวเองได้แล้วเจ้าเด่นมันก็เป็นลูกแท้ๆของฉันเองหากเจ้าขืนอยู่ในบ้านนี้ต่อไปเจ้าอาจคิดฆ่าลูกเลี้ยงของเจ้าได้ไปออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้ฉันอนุญาตให้เจ้ามีสามีใหม่ได้ส่วนลูกชบานั้นฉันจะเลี้ยงเองไปรีบไปเก็บข้าวของ แม่เลี้ยงของเด่นได้ยินสามีขับไล่ก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจแต่ก็ไม่อาจพูดแก้ตัวได้ เด่นมองแม่เลี้ยงเศร้าโศกก็รู้สึกสงสารเขาจึงเข้าไปหาบิดาแล้วพูดว่า พ่อความหนาวเพียงแค่นี้ข้าพอทนได้แต่ที่พ่อจะให้แม่ไปอยู่ที่อื่นแม่และน้องชบาจะต้องรับความทุกข์ใจยิ่งกว่าข้านะพ่อผู้เป็นบิดาได้ฟังคำพูดคำขอร้องของเด่นก็ใจอ่อนจึงเลิกล้มการไล่ภรรยาคนใหม่ออกจากบ้าน เอาละหากเจ้ารับปากว่าต่อไปจะทำดีกับเจ้าเด่นเลิกอิจฉาริษยาฉันจะไม่ไล่เจ้าออกจากบ้าน จ้ะพี่ฉันให้สัญญา เพราะบิดาของเด่นเป็นคนมีฐานะดีและมีลูกชายคือเด่นเพียงคนเดียวนอกนั้นลูกที่เกิดกับภรรยาใหม่เป็นหญิงดังนั้นผู้เป็นบิดาจึงส่งเสียให้เด่นได้เล่าเรียนที่ต่างเมืองอย่างเต็มที่ ในภายภาคหน้าเจ้าจะได้มีวิชาติดตัว เด่นอุตส่าห์ไปเล่าเรียนกับอาจารย์ยังต่างเมืองจนสำเร็จต่อมาบิดาของเด่นได้เสียชีวิตลงเด่นเมื่อทราบข่าวเขาจึงลาอาจารย์กลับมาทำศพบิดาถึงแม้ว่าจะสิ้นพ่อไปแล้วเด่นก็อยู่ปฏิบัติรับใช้แม่เลี้ยงด้วยความเคารพโดยปกตินางจวงผู้เป็นแม่เลี้ยงชอบกินปลามากกว่าอาหารอื่นถ้าวันใดขาดปลาก็แทบจะกินข้าวไม่ลง ต่อมาวันหนึ่งในฤดูหนาวเกิดหนาวจัดทำให้แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งลอยบนผิวน้ำไปเกือบทุกแห่งชาวบ้านหรือชาวประมงไม่สามารถจะออกเรือหาปลาได้ในระหว่างนั้นทำให้ปลาขาดตลาดไม่มีจำหน่ายไปชั่วระยะหนึ่งเมื่อขาดปลาลงนางจวงผู้เป็นแม่เลี้ยงของเด่นก็ไม่เป็นอันได้รับประทานข้าวเช่นปกติเพราะขาดปลา กินข้าวไม่ลงเลย เมื่อกินข้าวกินปลาไม่ค่อยได้นางก็พาล้มป่วยลงทำให้เด่นพลอยเป็นทุกข์ห่วงใยในสุขภาพของแม่เลี้ยงที่ขาดอาหารเป็นอย่างมากเด่นจึงตะเวนออกไปที่บึงแห่งหนึ่งแล้วถอดเสื้อออกลงมือทำการเจาะน้ำแข็งที่ลอยเป็นผิวหน้าแผ่นน้ำเพื่อพยายามหาปลาไปฝากแม่เลี้ยงให้ได้ เดชะกุศลผลบุญจึงทำให้มีปลาตะเพียนสองตัวดันขึ้นมาทางช่องน้ำแข็งสองตัวเด่นดีใจมากรีบจับปลาทั้งสองตัวนั้นกลับไปบ้าน จับได้แล้ว เมื่อมาถึงบ้านก็สั่งให้คนใช้ทำอาหารให้แม่เลี้ยงกินส่วนแม่เลี้ยงของเด่นเมื่อได้กินอาหารซึ่งประกอบจากปลาก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงกระปี้กระเป๋าเหมือนเดิมและหายจากอาการเจ็บไข้อย่างรวดเร็วเมื่อนั้นนางจวงก็สำนึกผิด เด่นเจ้าช่างดีกับแม่เหลือเกิน นางจวงถึงกับโผเข้ากอดเด่นด้วยความสำนึกผิดแล้วร้องไห้ลำพันถึงความผิดของตน แม่ผิดไปแล้วยกโทษให้แม่ด้วย นับแต่วันนั้นมานางจวงผู้เป็นแม่เลี้ยงก็มอบความรักความเอ็นดูให้กับเด่นอย่างสนิทใจ ต่อไปนี้แม่จะรักและเอ็นดูเจ้าให้เหมือนกับลูกแท้ๆของแม่ทีเดียวข้าดีใจที่แม่กล่าวเช่นนี้ ที่เด่นจับปลาตะเพียนได้ในบึงน้ำแข็งวันนั้นมีผู้คนรู้เห็นกันอยู่มากคนเหล่านั้นต่างพากันอัศจรรย์ใจไปตามๆกัน แปลกเหลือเกิน กิตติศัพท์ความกตัญญูของเด่นในครั้งนั้นรู้ไปถึงหูของเจ้าเมืองและเจ้าเมืองยังทราบอีกว่าเด่นมีความรู้ความสามารถดีเพราะได้เล่าเรียนมาอย่างดีจึงส่งคนมาเชิญเด่นให้ไปร่วมทำงานราชการด้วยกันเด่นก็ยินดีตกลงตามคำเชิญเด่นจึงลาแม่เลี้ยงและน้องสาวไปรับราชการทำงานอยู่กับเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็ได้แต่งตั้งให้เด่นเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายและการเมืองเด่นอุตส่าห์ปฏิบัติงานอยู่กับเจ้าเมืองด้วยความซื่อสัตย์และขยันหมั่นเพียรอีกทั้งยังช่วยดูแลปกครองบ้านเมืองภายในเมืองให้สงบราบคาบปราศจากโจรผู้ร้ายคุกคามเพราะมีการปราบปรามอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เด่นมาทำงานก็ทำให้เมืองไตรมิตรเจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเพราะเด่นเป็นคนยุติธรรมเกียรติการประจบสอพอและทุจริตจึงทำให้ราษฎรในเมืองชื่นชมยินดีเป็นอย่างมากในเวลาต่อมาเด่นได้พบกับหญิงสาวซึ่งงดงามมากคนหนึ่งหญิงสาวผู้นั้นเป็นบุตรของขุนนางผู้ใหญ่คนหนึ่งในเวลาต่อมาคนทั้งสองก็เกิดความรักขึ้นต่อกันและได้แต่งงานกันขึ้นซึ่งได้จัดพิธีขึ้นอย่างใหญ่โตสมเกียรติมีข้าราชการใหญ่น้อยรวมทั้งชาวเมืองมาร่วมกันแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง ช่างเหมาะสมกันเหลือเกินเหมือนกับกิ่งทองใบหยก เด่นรับราชการต่อมาอีกหลายปีและได้รับการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเป็นลำดับแม้จะได้เป็นใหญ่เป็นโตสูงสักอย่างไรเด่นก็ยังคงให้การเคารพและเฝ้าปฏิบัติมารดาเลี้ยงของเขาตลอดมา ฝากกดซับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับเพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูนขอบคุณครับ